รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
งานเวชนิทัศน์และโสตทัศนศึกษา เสนอรายการ พบหมอโรงพยาบาลน่านเฉพาะกิจ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการพบหมอโรงพยาบาลน่านเฉพาะกิจค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะก็ถือว่าเป็นช่วงที่มีการระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ในระลอกใหม่นี้นะคะ ในพื้นที่จังหวัดน่านของเราค่ะ ก็ถือว่านะคะก็มีผู้ป่วยยืนยันนะคะจำนวนหนึ่งรายค่ะ วันนี้ค่ะเราก็จะมาพูดคุยนะคะกับนายแพทย์พงเทพวงศ์วัชระไพบูลย์รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลน่านฝ่ายปฐมภูมิค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ แน่นอนนะคะ วันนี้พบกับคุณหมอบอยนะคะหรือว่าคุณหมอพงเทพนะคะ ก็แน่นอนว่าก็จะต้องมาเกี่ยวกับเรื่องของโรคระบาดนะคะต่างๆค่ะ
อืม
คุณหมอบอยคะอย่างที่บอกไปว่าในช่วงนี้นะคะสถานการณ์การระบาดระลอกใหม่ในพื้นที่จังหวัดน่านถือว่าตอนนี้ไข่เราแตกแล้ว แต่ว่ายังถือว่ายังไม่ค่อยวิกฤตเท่าไหร่ใช่ไหมคะตอนนี้แค่หนึ่งรายที่ยืนยัน
ครับ ก็จริงๆ จริงๆ ก็อย่างที่ทุกคนรับทราบนะครับว่า หนึ่งรายยังเป็นลักษณะที่มาจากต่างจังหวัดนะครับ แล้วเข้ามา
ค่ะ
และก็ในจังหวัดน่านเองเท่าที่เราตรวจดูเนี่ยยังไม่พบการแพร่ระบาดในวงกว้างครับ
ค่ะนะคะในพื้นที่จังหวัดน่านนะคะ ตอนนี้เนี่ยเมื่อข่าวมีข่าวล่าสุดนะคะคุณหมอบอยเมื่อวานนี้ว่าพบไทม์ไลน์นะคะของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่จังหวัดน่านจำนวนสองรายนะคะแต่ว่าเป็นคนของกรุงเทพมหานคร แต่ว่าไทม์ไลน์ของเขาเนี่ยในช่วงของวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานะคะก็ถือว่าเป็นช่วงหยุดยาวปีใหม่เนาะก็มาเที่ยวที่จังหวัดน่านตรงนี้ค่ะได้มีการนำทีมสืบสวนสอบสวนโรคเนี่ยไปลงพื้นที่ยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ต้องบอกเลยว่าในไทม์ไลน์เนี่ยนะครับ ก็คือถ้าใครรับรู้รับทราบนะครับ ก็คือเกิดจากการที่ว่าสำนักอนามัยกรุงเทพ เขาก็ไปสอบสวนเนาะว่ามีคนป่วยสองรายเนี่ยไปรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
ค่ะ
ในกรุงเทพ เขาก็เลยลงไทม์ไลน์มาเลยว่ามาเที่ยวที่น่าน โอ้โห มาเนี่ยนะ ถ้าใครได้เห็นก็คือว่ามาสถานที่ท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลย มา มาพักโรงแรมสี่คืนนะครับ
ค่ะ
ทำให้เป็นที่วิตกกังวลของคนน่านนะ ไอ้ตกลงฉันจะติดไหม ฉันจะเกี่ยวไหม
ค่ะ
ฉันจะไปที่ไหนได้ไหม ไปที่นี่ได้ไหม ก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วเป็นโอกาสดีครับน้องฝ้ายที่วันนี้เนี่ยจะได้ค่อยๆเคลียร์กันไปเลยว่า เออตกลงจะต้องทำอย่างไรบ้าง ประชาชนชาวน่านต้องนอนก่ายหน้าผากหรือเปล่า
ค่ะ
กลัวการระบาดภายในหรือเปล่า
ไปวันเดียวกันแต่ว่าคนละเวลาตัวนี้ก็กลัวเหมือนกันค่ะคุณหมอ
อืม เออใช่
เพราะอย่างนั้นเนี่ยในฐานะของอาทางโรงพยาบาลน่านนะคะในฐานะของสาธารณสุขตัวนี้นะคะเราจะมีวิธีคลายความกังวลยังไงว่า เขาจะมีความเสี่ยงสูงหรือว่าความเสี่ยงน้อยค่ะคุณหมอ
ครับคืออย่างนี้ครับทีมงานทั้งหมดเนี่ยได้ส่งทีมงานไปตามไทม์ไลน์ทั้งหมดแล้ว
ค่ะ
แต่ส่วนที่สำคัญก่อนหน้านั้นก็คือเราได้โทรสัมภาษณ์
ค่ะ
ทั้งผู้ป่วยนะครับที่เป็นคุณพ่อแล้วก็คุณลูกนะครับแล้วก็ลูกสาวด้วยอีกคนหนึ่งบุคคลในครอบครัวทั้งหมดนะแล้วเราก็มาปฏิปต่อกันนะครับผมสรุปอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าก็คือมีพ่อแม่แล้วก็ลูกชายลูกสาวมาเที่ยวด้วยกันสี่คนนะครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยพอวันแรกที่มาเนี่ยอาการยังเล็กน้อยไม่ชัดแจ้งนะครับคันคออะไรนิดหน่อยแต่วันต่อมาเนี่ยก็เริ่มมีอาการมากขึ้นแล้วเพื่อนก็โทรมาบอกว่าเฮ้ยฉันน่ะติดโควิดแล้วนะ
บุคคลในครอบครัว ค่ะ
แล้วก็เขาก็รู้ว่าไปกินข้าวด้วยกันนะครับเขาก็เลยสงสัยว่าตัวเองเนี่ยอาจจะติดโควิดนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเขาก็เลยเริ่มระมัดระวังตัวมากขึ้น จากการสัมภาษณ์เนี่ยนะครับพบว่าก็ไปกินร้านอาหารร้านนู้นร้านนี้เนี่ย ตัวของพ่อซึ่งป่วยเป็นโควิดคือสงสัยอยู่แล้วด้วยเนี่ยก็พยายามเก็บเนื้อเก็บตัวคือไม่เป็นคนสั่งอาหารด้วย แล้วก็แถมบางทีก็ไม่เข้าไปสถานที่ท่องเที่ยวนั่งรออยู่ในรถ
ค่ะ
บางทีเนี่ยก็เหมือนกับว่า ไม่พยายามไม่ไม่ออกไปพบปะผู้คนด้วยนะครับซึ่งก็เป็นส่วนที่ดีนะแล้วก็ลูกก็ยังไม่ติดนะครับดังนั้นเท่าแล้วเขาเท่าที่ถามจากลูกเนี่ยก็พบว่าจังหวัดน่านเราดีมากเลยนะเข้มแข็งมาก
ค่ะ
คือทั้งพนักงานเสิร์ฟ นะครับสถานที่ต่างๆโรงแรมต่างๆทุกคนใส่หน้ากากหมด
ค่ะ แล้วก็มีแอลกอฮอล์ล้างมือก็คือปฏิบัติตามมาตรการตั้งแต่แรกที่เราให้ทำให้ปฏิบัติค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปฏิบัติ ใช่เป็นการทำอย่างเช็คเต็มที่เพราะว่าเช็คหมดแล้วดังนั้นถ้าในกรณีนี้เนี่ยถือว่าเป็นแค่ผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำคือเรามานิยามอย่างนี้ครับน้องฝ้าย
ค่ะ
ถ้าสัมผัสเสี่ยงสูงคืออะไร ก็คือว่าจะต้องไปอยู่ในการพูดคุยกับผู้ป่วยเกินห้านาทีในระยะใกล้ นะครับเช่นระยะ
ค่ะ
หนึ่งถึงสอง เมตรเนี่ยนะครับแล้วมีการพูดคุยกันโดยไม่มีเครื่องป้องกัน คือไม่มีหน้ากากอนามัย
ถึงแม้จะใส่เพียงคนเดียว อีกคนก็มีโอกาสได้รับเหมือนกัน
อีกคนก็ยังมีโอกาสได้รับดังนั้นถ้าเกิดใส่ทั้งคู่เนี่ยจะถือเป็นเสี่ยงต่ำทันที
ค่ะ
แต่ถ้าใส่คนเดียวเนี่ยอันนี้เป็นบวกลบนะครับโดยเฉพาะว่าถ้าใส่คนเดียวโดยที่ว่า คนใส่เนี่ยคือคนที่เอ่อก็เรียกว่าป้องกันเนี่ยนะแต่คนป่วยไม่ได้ใส่เนี่ย
ค่ะ
อันนี้ก็มีอันตรายเยอะหน่อยเพราะเขาจะพ่นน้ำลายออกมามันก็อาจจะรั่วเข้าไปข้างๆได้นิดหน่อย
ใช่ เพราะว่ายังเห็นว่าด้านข้างก็ยังมีช่องว่างอยู่
อ่าใช่แต่ว่าถ้าสมมุติว่าใส่ทั้งคู่เนี่ยค่อนข้างปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นก็ดูเนี่ยนะครับคือผู้ป่วยเองก็ยืนยันว่าใส่หน้ากากตลอด ผู้ที่ให้บริการก็ใส่ตลอดนะครับดังนั้นถึงจะไปที่ต่างๆเนี่ยก็ยังไม่ค่อยห่วงเพราะบางคนบอกว่าอ้าวสมมติไปวัดภูมินทร์ ไปวัดมิ่งเมืองคำถามคือว่าเอาไปสองวัดเนี่ยแล้วเกิดเขาไปในช่วงเวลานั้นเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับคือท่านเดินผ่านเนี่ยท่านถือว่าไม่ใช่ผู้สัมผัส
ค่ะ
สัมผัสต้องไปพูดคุยแต่ถ้าเสี่ยงต่ำ
ไปจับมือถือแขนเขาด้วย
อ่าใช่หรือว่าต้องไปต้องไปลักษณะอยู่นานเกินห้านาทีอีกนะครับแค่หนึ่งนาทีเนี่ยยังถือว่าเช่นบอกว่าซื้ออันนี้หน่อยไหมอย่างนี้ยังยังถือว่าแล้วก็เดินไปเลยเนี่ยไม่ซื้อเนี่ยอันนี้ถือว่ายังเสี่ยงต่ำนะครับทีนี้มาอีกอันหนึ่งคือว่าถ้าอยู่ในพื้นที่จำกัดนานเกินสิบห้านาทีนะครับถึงไม่ได้คุยกันแต่เป็นห้องแอร์เดียวกันอันนี้เราเอาสิบห้านาทีคือบางคนงงบอกมีห้านาทีกับสิบห้าต่างกันยังไง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นห้องแอร์เดียวกันถึงไม่ได้นั่งติดกันนะครับอันนี้ก็ถือว่านานเกินสิบห้านาทีเป็นสัมผัสเสี่ยงสูงโดยไม่มีเครื่องป้องกัน
ค่ะ
ความหมายก็คือว่าถ้าอยู่ห้องแอร์เดียวกันนะแต่ใส่หน้ากากไม่เป็นไรสิบห้านาทีก็ไม่เป็นไร
ต้องถือว่าแมสตรงนี้เนี่ยเป็นตัวช่วยชีวิตเราได้อย่างมากเลย
เป็นตัวช่วยได้แต่ว่าถ้าไปกินข้าว
ค่ะ ก็ต้องถอดใช่ไหมคะ
ที่มันจะเกิด
ใน
อ่า
ตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าในร้านที่เป็นอาหารห้องแอร์
ใช่ ห้องแอร์อันนั้นถ้าเกินสิบห้านาทีเนี่ยถือว่ามีเป็นสัมผัสเสี่ยงสูงทันที
ค่ะ
โดยที่เขามีงานวิจัยเลยนะน้องฝ้ายว่ามีเลยว่ามีคนคนหนึ่งอ่ะป่วยเป็นโควิดที่เมืองจีนนะแล้วก็นั่งโต๊ะกลางแล้วก็พ่นพ่นพ่นอย่างเงี้ยนะโต๊ะข้างๆสองโต๊ะติดหมดเลยนะครับโต๊ะเดียวกันเนี่ยติดเยอะแต่โต๊ะโต๊ะเหนือลมใต้ลมเนี่ยติดแต่แต่ถ้าถ้าโต๊ะใต้ลมเนี่ยจะติดเยอะกว่าเหนือลมอย่างเงี้ยนั้นโดยสรุปก็คือว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าท่านต้องไปกินข้าวเนี่ยแล้วเป็นที่ที่ลักษณะห้องแอร์เนี่ยให้ระวังนิดหนึ่งแล้วกันนะครับอันนี้ก็ทีนี้มาถึงเรื่องเรื่องของผู้สัมผัสเนาะเสี่ยงต่ำตอนนี้เนี่ยเราเจอหลายรายเนี่ยก็คือป้ายจมูกไปแล้วนะครับหรือที่เรียกว่าสวอปเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สวอปจมูกสวอปหาสารพันธุกรรมของโควิดเนี่ยยังไม่เจอเลยก็ยังไม่น่ากังวลนะครับรวมถึงว่าถ้าท่านไปที่วัดต่างๆตอนนี้นะครับพื้นที่ต่างๆเนี่ยหนึ่งนานขนาดนี้แล้วเชื้อเนี่ยนะครับถูกทำลายโดยถ้าโดนแสงโดนแดดอะไรต่างๆเนี่ยภายในประมาณ สองถึงสาม วันเนี่ยถ้าโดนแดดมากวันหนึ่งสองวันก็ตาย
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดโดนแดดน้อย สองถึงสาม วันตายดังนั้นไม่ต้องกังวลนะครับบางคนบอกว่าช่วงนี้จะไปได้ไหมไปได้แต่แต่เนื่องจากตอนนี้เขาปิดกันหลายที่
ใช่ค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญนะคะ อย่าง
ครับ
วัดภูมินทร์ตรงนี้ก็ปิดใช่ไหมคะ
อ่า ปิดไปแล้วนะครับ
ค่ะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ช่วงนี้นะคะ ก็ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งไปท่องเที่ยวที่ไหนเลยนะคะ
อย่าเพิ่งไปที่ไหนนะครับแต่คนคนที่ต่างจังหวัดเองจะมาเนี่ยตอนนี้ก็ลำบากเหมือนกันนะเพราะว่าคนต่างจังหวัดเนี่ยก็เกิดมาจากยี่สิบแปดจังหวัดสีแดง
ค่ะ ตรงนี้ถือว่าเสี่ยงสูงใช่ไหมคุณหมอบอย
เสี่ยงสูง
ค่ะ
ก็จะ ถ้าเข้าต้องมากักตัวอีกนะครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเสียเวลาอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการเดินทางจะเข้ามาพื้นที่จังหวัดน่านเนี่ยจะต้องกักตัวหรือว่าไม่กักตัวยังไงตรงนี้เนี่ยก็สามารถสอบถามได้กับทางจังหวัดน่านนะคะ
ครับ
ในส่วนของโรงพยาบาลน่านของเราเนี่ยก็ถือว่ามีหน้าที่ในการให้คำแนะนำนะคะแล้วก็การรักษาผู้ป่วยนะคะ ค่ะคุณหมอคะแล้วก็สำหรับในช่วงนี้นะคะ ในเรื่องของการให้บริการนะคะผู้รับบริการบางท่านเอ๊ะอาจจะสงสัยว่าตอนนี้มาได้ไหมหรือว่าเขาปิดโรงพยาบาลเพราะว่าทางประชาสัมพันธ์ตอนนี้เนี่ยสายโทรศัพท์แทบไหม้เลยค่ะ
ครับ คือจริงๆตอนนี้ยังมาได้นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าโรงพยาบาลเองเนี่ยเรารับบริการโดยเฉพาะคนไข้ที่ทั้งฉุกเฉิน อาการหนักต้องรักษาพยาบาลอะไรต่างๆนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ เราก็ถือว่าฝากประชาสัมพันธ์เลยว่าถ้าใครนะครับที่หนึ่งได้เดินทางไปในพื้นที่เสี่ยง ยี่สิบแปด จังหวัดในช่วงที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
สิบสี่ วันที่ผ่านมา หรือมีญาตินะครับสนิทที่มาจากจังหวัดเสี่ยง ยี่สิบแปด จังหวัดนะครับ
มาเยี่ยมในช่วงของปีใหม่เนาะค่ะ
อ่า มาเยี่ยมช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง ถ้าท่านมีนัดแต่อาการไม่รุนแรง
ค่ะ
หรือว่าถ้าท่านมีอาการเล็กๆน้อยๆช่วงนี้ขอว่าอย่าเพิ่งมาแล้วกัน
ถ้ายังมียาอยู่
ยังมียาอยู่
ก็ นะคะดูแลตัวเองที่บ้านไปก่อนหรือว่ายาหมดแล้วคะคุณหมอบอยทำยังไง
เกิดยาหมดเนี่ยโทรศัพท์มาแจ้งได้นะครับ สามารถโทรมาแจ้งได้ที่ เจ็ดหนึ่งศูนย์ห้าสี่ เจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ หรือ ไลน์ Official ของโรงพยาบาลนะครับเราจะมีทีม
ค่ะมีหลายช่องทางค่ะ
ที่จะสามารถส่งยาให้ท่านทางไปรษณีย์ได้
ค่ะ
เพื่อลดการที่ท่านเนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มที่เริ่มเสี่ยงแล้วกัน ไม่ถึงกับเสี่ยงมาก แต่ว่าอาจจะมีความเสี่ยงเนี่ยท่านจะได้ไม่ต้องมาสัมผัส เผื่อบางทีอาจจะมีการกระจายเชื้อกันได้ อย่างไรก็ดีถ้าไม่มีอาการนะครับ ท่านก็พยายามลดการที่หลีกเลี่ยงการเข้าที่ชุมชนนะครับสำหรับคนที่ไปสัมผัสกับคนที่มาจากต่างจังหวัดนะครับ
ค่ะ
หลีกเลี่ยงการเข้าที่ชุมชนแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาเฝ้าระวังอาการตัวเองถ้าไม่มีอาการไม่เป็นไรถ้ามีอาการเนี่ยแนะนำว่าให้มาพร้อมกับแจ้งแพทย์ด้วยว่าท่านมีอาการเหล่านี้ก็แพทย์สามารถที่จะให้การวินิจฉัยได้ง่ายขึ้นครับ
ค่ะคุณหมอบอยคะบางท่านบอกว่าเอ๊ะไปที่นั่นที่นี่มาตามไทม์ไลน์มีอาการไข้ไอเจ็บคอแต่ว่าคนละวันกันตรงนี้ก็อาจจะเป็นไข้หวัดธรรมดาก็ได้ใช่ไหมคะบางท่านแบบเอ๊ะสงสัยตัวเองจะติดโควิดหรือเปล่า
คิดว่าน่าจะเป็นไข้หวัดธรรมดาครับถ้าคนละเวลากันแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยก็คือว่าปกติตอนนี้โรงแรมเองก็ทำความสะอาดหมดแล้ว
ค่ะ
นะครับในพื้นที่ต่างๆที่ตามไทม์ไลน์เนี่ยก็มีทีมเจ้าที่เข้าไปทำความสะอาดพื้นผิวต่างๆห้องน้องห้องน้ำต่างๆเนี่ยจนเรียบแล้วเผลอๆสะอาดกว่าที่ที่เขาไม่ได้ไปอีกนะครับ
ค่ะ ค่ะตรงนี้ทีมสาธารณสุขนะคะแล้วก็งานควบคุมโรคตัวนี้เนี่ยไปดูถึงที่เลยใช่ไหมคะ
ไปดูถึงที่ นะครับเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเราส่งทีมไปผู้เชี่ยวชาญหลายคนนะครับก็ไปกันแล้วก็ให้คำแนะนำทั้งการปฏิบัติตัวกับคนที่เกี่ยวข้องแล้วก็เรื่องของการวิธีการทำความสะอาดน้ำยาต่างๆก็น่าจะค่อนข้างมั่นใจได้ครับผมยังเชื่ออยู่นะน้องฝ้ายว่า
ค่ะ
ในการระบาดครั้งนี้ด้วยความร่วมไม้ร่วมมือร่วมใจของคนน่านเนี่ย ผมคิดว่าจะไม่เกิดการแพร่ระบาดในวงกว้าง อาจจะมีเล็กๆน้อยๆเนี่ยทยอยมาก็มีความเป็นไปได้ แต่คิดว่าน่าจะไม่เหลือบ่ากว่าแรงในการที่โรงพยาบาลสามารถจะรับไว้รักษาได้ครับ
ค่ะ คุณหมอบอยคะ ถ้าพูดถึงว่าในตอนนี้เนี่ยจังหวัดน่านของเราเนี่ยในการที่มีตัวเลขผู้ป่วยขึ้นมาเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมคะถ้าพูดในมุมมองของของคุณหมอเอง
ครับ ในมุมหนึ่งเนี่ยแน่นอนว่ามันอาจจะทำให้เรากังวลว่าเสียเรียกว่าแชมป์เนาะ <laughs> คือเคยศูนย์อยู่กลายเป็นหนึ่ง
ค่ะ ค่ะไข่แตกแล้ว
แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยก็พบว่า
ค่ะ
เราไปที่ไหนตอนนี้หน้ากากเต็มร้อย ทุกคนใช้แอลกอฮอล์กันเต็มที่
ค่ะ
ก็ถือว่ามีข้อดีอยู่บางส่วนละกันในการที่ว่าทำให้คนเกิดความตระหนัก ที่เราห่วงก็คือว่าเดี๋ยวพอไม่มีเคสไปอีก สองสาม เดือนเนาะ ก็จะเริ่มกาดตก ส่วนใหญ่มันเป็นอย่างนี้ครับ
ค่ะ
น้องน้องฝ้าย
ละหลวม
เดี๋ยวละหลวมมาหน่อยนึงเดี๋ยวก็มีเคสใหม่ ก็มาเข้มกันใหม่
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวก็กาดตกอีก แต่ไม่เป็นไรอีกสักพักหนึ่งเนี่ยผมก็เชื่อว่าวัคซีนน่าจะใกล้กำลังกำลังที่จะกระจาย เราก็อาจจะต้องพยายามประคองไว้
ถือว่าตอนนี้ก็เป็นความหวังของทุกคนนะคะ
ครับ
ทุกชาตินะคะในโลกของเราที่ตอนนี้ก็กำลังรอวัคซีนอยู่นะคะตอนนี้ก็อดใจรอกันอาอาจจะอีกไม่นานนะคะ
ใช่ ครับ
ค่ะคุณหมอคะสำหรับวันนี้นะคะก็ได้มาอัปเดตข้อมูลนะคะสำหรับผู้ป่วยนะคะที่ยืนยันในจังหวัดน่านหนึ่งรายแล้วก็สำหรับไทม์ไลน์นะคะของ ผู้ป่วยนะคะที่มาท่องเที่ยวที่จังหวัดน่านนะคะตอนนี้ก็ถือว่าคลายความกังวลไปได้เยอะเลยนะคะจากที่วันนี้ได้มาฟังคำชี้แจงนะคะจากคุณหมอบอยเดี๋ยวในครั้งหน้านะคะเราสองคนก็จะได้มาอัปเดตนะคะสำหรับสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดน่านอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องกราบขอบพระคุณค่ะนายแพทย์พงเทพวงศ์วัชรไพบูลย์ค่ะรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลน่านฝ่ายปฐมภูมิค่ะวันนี้เราสองคนหมดเวลาลงแล้วนะคะพบกันได้ใหม่นะคะสำหรับรายการพบหมอโรงพยาบาลน่านเฉพาะกิจสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ